โอ้ย โอ้ย โอเค อ่า คนดูมาละ เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ มาอยู่ผม Tonklacyber กาชาไลฟ์แอนด์เกมเนาะ ในวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันอีกแล้วเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อไปนะ เพราะตอนนี้ผมมีแผนว่าผมจะอัพ Mindustry ต่อจากนี้ด้วยนะครับ โอเค มานั่งก่อน ซึ่งในวันนี้ผมจะทำการ เหมือนเดิมครับผม ผมจะไปสำรวจหาขนแกะเพิ่มนะครับ เพื่อที่ผมจะเอามาทำเต็นท์นะครับผม อย่าเพิ่งว่าผมใช้ทรัพยากรเปลืองเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ผมจะเล่นแบบ hardcore นิดนึง ป่ะ ลุย เราจะลองหาขนแกะนะครับ ป่ะ let's go เจอน้องหมู เฮ้ย น้องปลานี่ ปลาแซลมอน โอเค ประเด็นคือผมจะหาน้องแกะได้จากไหนอะ พื้นที่โล่งๆก็ไม่มี เสียงเบาไป อืม ชึบ อุ๊ย อันนี้กระต่าย น้องกระต่ายครับผม ไปแล้ว บ้านเราอยู่นู่นนะ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องค่อยๆ เจอซากแล้วนะครับ แต่แกะหายไปไหน โอ้ย ชึบ ผมต้องการขนแกะเพราะว่าผมจะเอาไปทำเต็นท์นะครับ ซึ่งผมน่าจะใช้เยอะอยู่ ชึบ ไหนอะ หาไม่เจอเลย อืม เจอน้องสุนัขหนึ่งครับ โอเค ผมคิดว่าผมน่าจะเลี้ยงแกะไว้ที่เกาะตัวเองนะ ดูจากสภาพแล้ว น้องหมูก็มี น้องไก่อีกนะครับ นี่ผมเจอเห็ดแล้วครับ โอ้ ผมจะเอาไปทำเป็นซุปเห็ดนะครับ แล้วมัน แล้วคนดูก็ได้บอกว่ามันเอาไปทำแมงมุมดองได้ด้วยนะผม มันเอาไว้ทำยานะครับ ผมก็เข้าใจอยู่ ชึบ เห็ดแดงครับผม เจออีกแล้ว เสียดายน้องแกะไม่ค่อยเกิดในบริเวณแบบนี้ ถ้าเป็นบริเวณปกติน้องแกะคงเกิดไปนานละ ผมจะดูสักหน่อยว่าบริเวณไหนมันปกติที่สุดบ้าง รู้สึกว่าแถวนี้มันไม่เกิดหรอกนะครับ มันเป็นถิ่นถิ่นสปูดหมดเลยนะครับ ผมจะลองไปอีกฟากของชายฝั่งดูนะครับ ไป เตรียมตัวดีกว่า โอ้ย โอเค แถวนี้ไม่มีอะไรครับผม อันนี้อะไรเนี่ย ไม่มี โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไกลกันนะครับ มา เอาของมาเก็บก่อนนะครับ เต็นท์นะ ผมคิดว่าผมจะใช้เยอะอยู่ ประมาณสิบห้าอัน ขนแกะ เสียงของผมมันเบานะ แต่ถ้าผมเล่นในเกมจริงมันดัง อ่ะ ก่อนอื่นเก็บของก่อน ผมจะลองพายเรือไปอีกฟากหนึ่งนะครับ ผมจะไปดูว่าอีกฟากหนึ่งของเกาะมันมีอะไรนะครับ น้องสุนัขก็บอกว่ารีบไปรีบกลับนะ <laughs> คิดถึง ชึบ ปึ๊บ โอเค มานี่ ถ้วย แล้วก็ซุป อืม โอเค ซุป ถ้าช่วงแรกมีได้ก็ดีนะครับผม ซุปเห็ดเนี่ยมันจะเหมาะกับการกินอาหารแล้วมันรีเจนให้นะครับผม ก็คือมันเหมาะกับ ไงล่ะ เหมาะกับช่วงเริ่มต้นนะผม ถ้าเราไม่มีอะไรแล้วเรามีเห็ดเนี่ย ดีนะครับ ผมจะไปดูเกาะนู้นนะผมว่าเกาะนู้นมีอะไร เนี่ยผมจะทิ้งตรงนี้ไว้สักพักหนึ่งนะครับ ไป ลุย อืม ทะเลสวยขึ้นนะ โอ้ย เออ เอาเข้าไป ไป งงแล้วเนี่ย เราจะไปไหน เราอยู่ตรงนี้เราก็ไปทางซ้าย โอเค ต้องสมดุลเข้าไว้ มีสปรูทเยอะไปก็ไม่ดีนะเนี่ย เต็มเลย โอ้โห ยอดเยี่ยม ปะ ผมจะไปดูว่าแถวไหนมีที่โล่งๆได้บ้างนะผม ผมจะได้รู้ว่า ม็อบมันจะเกิดยังไง ถ้าเสียงบังต้องขออภัยนะผม พอดีตอนผมเล่นเกมปกติผมใส่เคสนะ แต่วันนี้ไม่ได้ใส่เพราะว่า เคสพังนะครับ โอเค จะอัด ไมดัส ที่ต่อเนี่ยไม่รู้ว่าไหวไหม เพราะปกติต้องลดเสียงด้วย อือหือ โอ้ย เจอน้องเซนโกะอีกแล้วนะครับผม ผมไม่มีเชือกอ่ะ อือหือ อยากมีไบโอมอื่นบ้างจัง ทีนี้ผมก็ไม่รู้ละสิว่าตอนนี้ผมจะไปหาสปอนได้ที่ไหนละ งงละ อืม นั่นใครน่ะ น่าจะน้องเต่าครับ ผมว่าผมเอาดีกว่า แต่ขวานผมไม่พอ อ้อ คงไม่ได้แวะแล้วแหละ อึ๊บ นั่นไงผมเจอพื้นที่ปกติสักที โอ้โห หาตั้งนาน เยี่ยม เจอแล้ว เออ เยี่ยม ยอดเยี่ยมครับ ยอดเยี่ยม ผมขี้เกียจกลับไปเปลี่ยนตัวละครนะ ก็เลยเล่นแบบสตีฟไปก่อนแล้วกันนะครับ ง่ายๆ เป็นเกาะหลักนะครับ แถวนี้ ผมต้องหาแกะให้ครบ สิบสี่ เอ้ย ขนแกะนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเสียงมันจะเป็นยังไงเนาะ นี่พูดถึงก็มาเลย ขอตัดชุดหน่อยนะ อือหือ ตัดหน่อย นี่ครับ <laughs> อู้ยอยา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  โอเค โอเค เหลืออีกแปด โอเคครับผม เรียบร้อย เจอน้องวัวน้องไก่ ผมคิดว่าผมจะมาที่นี่บ่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าผมต้องการสัตว์เนี่ย ผมจะมาแถวนี้ คิดออกละ แจม นี่แถวนี้มีสวอมแลนด์นะครับผม หนองน้ำบึงอะไรนี่แหละ โอ้ย โอเค ผมจะเอาต้นไม้ต้นโอ๊กกลับไปด้วยนะครับ เผื่อแบบ อยากใช้อะไร เพราะว่าผมคิดถึงไม้ นี้มากๆ หลังจากเล่นซีรีส์นี้ โอ้ เย็นแล้วเหรอ ไวเกิน ผมจะต้องไม่ตายนะ ผมจะหาสไลม์ โอเค ตรงนี้ โอ้ ถ้ำใหญ่ เรามีถ้ำอยู่แล้ว เก็บไม้นี้ไปด้วย แค่ต้นเดียวพอครับ เหลือเฟือ ผมก็หวังว่า monster จะไม่มายุ่งกับผมนะ โอ้โห ตัวโคตรเบาเลย ไป ผมต้องหาไฟก่อน ไม่มี อือหือ skeleton เกิดแล้ว Enderman โอ้ มองไปทางไหนก็มีแต่ศัตรู อุ้ย มองไปทางในถ้ำก็เจอศัตรูอีก โอ้ย
ไปเล่นอยู่หน้าบ้านก็ได้
อืม อัดคลิปอยู่
เกิดใครมาหา
อัดคลิป
ผมจะลงสวนเบิ่งอะไรเบิ่ง
อืม ผมอัดคลิปอยู่
จะได้เรียก
เออ นี่แหละครับ ช่วงนี้ทำไมผมถึงไม่ค่อยอยากอัดคลิป เพราะผมต้องไปเฝ้าหน้าบ้าน สิ่ง มา สเกลตันมานี่ มา เก็บหนึ่ง แถวนั้นมีแมงมุม อยากรู้ว่าสลามมันจะมาไหม มันต้องมาตอนประจันเต็มดวงอะ ซึ่งผมก็ละเลยอีกแล้ว เฮ้ย ไม่เอาไม่เอา ผมไปมองหน้าตอนไหน เฮ้ย อะไรกันเนี่ย มา มา ไม่ได้มองหน้า เอาเลย เสร็จ เกือบละ ดีนะที่พกซุปเห็ดมา โอ้ น้อง skeleton กับน้องแมงมุม เต็มเลย โอ้ ผมจำไม่ได้แล้วบ้านผมไปทางไหนแล้ว แต่ก็ช่างมันแล้วกัน จะสู้ก่อน โอ้ creeper มาเลย น้อง creeper เหรอ น้อง creeper เหรอ ตุ่ม เอาหินกลับมาก่อน โอเค โอเค บ้านผมอยู่นู่น ผมต้องเอา sapling กลับไปก่อน เอือคงไม่ต้องสงสัยนะ ทำไมผมไม่ค่อยอัดคลิป เพราะว่าผมต้องทำนู่นนี่นั่นมากมายนะครับผม ก็เลยแบบ ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นหนังเนาะ โอ้ spider jockey ครับ สงสัยว่ามันคืออะไร มันคือการรวม combo ของ อือหือ ชิบหายแล้ว มันคือการรวม combo ของ skeleton กับแม่น้องแมงมุมนะครับ ถึงเรียกว่า spider jockey ไม่มีเกราะ ซุป อ้าว หมด โอเค ชลมุนมาก เจริญละ ตกครับ ระวัง โอเค โล่งๆกว่านี้ดี เอาดาบมาสอง มีด้วย เอาขวานมาหนึ่ง โอ้ ไม่มี อะไรเนี่ย ช่างมัน เอาโฮมาด้วย อ่า อันนี้มาด้วย มา ทุบทิ้ง เราจะเอาไปใช้ต่อ ไป ลุย คืนนี้ยังอีกยาวไกล โอ้ ทุกคนดูสิ Double kill ซอมบี้ถือดาบ ฟันทิ้ง อืม โอ้ ย่า ดินปืน ในน้ำทำอะไรเราไม่ได้นะครับ น้องแมงมุมอีกแล้ว มันอาจจะมืดไปหน่อย อี พี นี้ต้องขออภัย ไม่มีเวลาคราฟไฟ อืม คนแก่ไม่พอ เดี๋ยวผมจะไปหน้าบ้านต่อละ แต่ผมต้องรอให้มันเช้าก่อนนะครับ เวลาสปอนเนี่ยจะได้สปอนได้อย่างปลอดภัย ผมต้องเอาขนแกะกลับไปอีกสิบสี่อันน่ะ ได้เหล็ก ชาร์จเลย โอเค เยี่ยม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 ดีนะที่พกเห็ดมาด้วย โอเค ผมจะลองไปสวอมแลนด์ดู เผื่อเจอสลาม แต่สลามเงื่อนไขมันเกิดยาก สงสัยน้องเซนโกะก็ต้องรอไปก่อน ในจังหวะนี้ล่าแมงมุมอย่างเดียว ไม่เกิดครับ ปรับความสว่างนิดนึง โอเค น่าจะปรับนานแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรหรอก คีปเปอร์ โอ้ เงื่อนไขเกิดเยอะแท้ skeleton ใช่ไหม เก็บไปหนึ่ง โอ้ มีแต่ creeper นี่มันดง creeper ชัดๆเลย อู้ อย่าอย่าอย่าดินปืน อุ้ย ไม่เอา ไม่เอา อย่าไปยุ่ง เก็บไปอีกหนึ่ง เสียงบั๊กต้องขอไป เดี๋ยวจะใส่เคสแล้วกัน รอบหน้า ถ้าเสียงไม่โอเค ได้ต้นโอ๊กแล้วเราต้องไปเอาของต้นเบิร์ชด้วยนะครับ ไหนอะ sapling นี่ได้แล้วหนึ่ง เอาโฮมา เขาใช้อย่างนี้ได้นะครับผม หนึ่งจุดสิบหก อุ้ย เฮ้ย ซอมบี้เด็ก เยี่ยม โอเค กลับ เตรียมกลับ มาไม่ได้แล้ว เช้าแล้ว แป๊บหนึ่ง โอเค ได้หน้าปกทำคลิปแล้ว อืม ถึงขั้นต้องฝ่าไฟมาเลยเหรอ โอเค เราต้องเอาขนแกะ แปด คราฟก่อน เก้าสิบ โอเค เหลืออีกสี่ แล้วแกะหายไปไหนหมดอ่ะ นั่นไง เจอละ ฟักทอง เยี่ยม อ้าว ไม่ใช่แกะ นี่มันวัว โอ้ หลอกเราทำไม เอาโฮมา เอาจอบมา โอเค อันนี้จอบ ใช้ผิดต้องขออภัย ผมไม่รู้ เพราะว่าผมยังไม่ทำเกษตรหรอก น่าจะทำ อี พี หน้า ได้ฟักทองแล้ว โอเค หาคนแกะ นั่นไง สอง สุดยอด สวย สิบสอง ขออีกสอง ขออีกสอง นี่ เออ เวลาเราต้องการอะไรมันหายากจริงๆ แต่สิ่งที่เราไม่ต้องการเนี่ยมากันเต็ม เพียบ เยอะ โอ้ น้องแกะหายไปไหน เมื่อกี้มีสามไม่ใช่เหรอตอนขามา เอาเหล็กกลับบ้านด้วย ช่วงนี้จน หึ โอ้ยทำไมมันเยอะอย่างนี้เนี่ย เยี่ยม ปะ สิ่งที่ผมจะทำต่อไปผมจะหาแกะ มา กินซุป ย้อม ย้อมใจแป๊บ อ้าว กินไม่เข้า รีบกินหญ้าเร็ว รอเนี่ย ต้องยัดเยียดละ หายไปไหน อืม เจอถ้ำอภิมหาลึก โอเค สักที โอเค เรียบร้อย ครับ กลับดีกว่า คนดูจะได้ไม่กังวลว่ากลับบ้านถึงไหม เดี๋ยวกลับไม่ถึงบ้าน ต้องกลับมาอีก เยี่ยม เรือเราไปไหนเนี่ย เออ ไม่ใช่ one way trip นะ โอเค อ๋อ เรือเราอยู่นู่น เราต้องไปนู่นอีก โอเค อือหือ น้องปลาคอสเต็มเลย โอเค ชึบ ไม่ อันนี้อะไร ถ้ำ โอ้ เหล็กก็มี เยี่ยม ป่ะ กลับบ้านก่อน ต้องหาเรือ เจอน้องแกะอีกแล้ว ตอนได้ครบแล้วทำไมไม่เกิดเนี่ย โอเค ไม่มีเรือเหรอ สงสัยคงต้องกลับบ้านว่ายน้ำไปละ แถวนี้สัตว์เยอะดี พอจะมาบ่อยๆแล้วกัน ถ้ามีโอกาสนะ นี่ไงเจอเรือแล้วกลับบ้านดีกว่า อยู่ไกลด้วย เก็บอ้อยแล้วเราก็กลับนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเกรดเป็นเต็นท์ที่หลังแล้วกัน ชึบ กลับบ้านก่อนนะครับ จะได้สบายใจกันทั้งคนดูทั้งคนเล่น ที่จริงวันนี้ผมวางแผนว่าจะอัด My Dusty ต่อนะ แต่ ก็ต้องไปเฝ้าหน้าบ้านอีกละ ช่วงบ่ายผมก็ไม่อยู่ ทำธุระ โอ้ มีปลาเต็มเลย ถึงสักที อี พี หน้าผมจะปลูกข้าวทำเต็นท์แล้วก็ นั่นแหละครับ โอเค ผมพร้อมจะเคลียร์เกาะนะ แต่ผมไม่มีน้อง creeper นี่สิ กลับมาแล้ว ถ้วยหายไปอันหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไร มา ต้นสับเอ้ย ต้นเบิร์ชตรงนี้หนึ่งต้น ต้นโอ๊กอีกสอง ฟักทอง โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผมก็ได้เต็นท์มาตามที่ต้องการแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะปูที่หลัง ก่อนอื่นก็เก็บของ เออ ของเต็มเลย อ่ะ เดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกัน กลับมาแล้วนะลูกๆ โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเกม Minecraft ใน อี พี นี้ สำหรับคลิปนี้คงต้องไว้เท่านี้แล้วกัน ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ไม่ต้องกดซับ ถ้าเต็มใจก็กดผมไม่บังคับนั่นเองเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับ